พระอาทิตย์ ฤทธิ์ล้ำ บำรุงโลก ประสิทธิ์โชคส่องพิภพ จบวิถี ไม่เลือกรัก มักชังจนมั่งมี ไพร่ผู้ดีพึ่งพาเที่ยวหากิน ใครทำไร่ไถนาหรือค้าขาย ก็ส่องฉายให้เห็นเป็นนิจสิน ได้ชื่นชมสมหวังทั้งแผ่นดิน มิรู้สิ้นบารมีระวีวัน แม้อาทิตย์คิดหน่ายไม่ฉายแสง โลกจะแข็งเย็นชืดมืดมหันต์ เลิกค้าขายไร่นาสารพัน จะพากันตายกลาดดากสดา ถึงกระนั้นยังไม่พ้นคนแคะค้อน ว่าแดดร้อนใจละเหี่ยเพลียหนักหนา ถ้าแดดอ่อนก็ค่อนว่าน่าระอา จะตากผ้าก็ไม่แห้งแสงไม่มี ถึงถูกด่าดวงอาทิตย์ไม่คิดตอบ ทำความชอบตามฤดูอยู่คงที่ ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนวันเดือนปี โลกจึงมีความสุข ทั่วทุกคน อันตัวเราเขาติ ตำหนิโทษ จงกลั้นโกรธอดใจได้กุศล ใครจะชอบหรือจะชัง อย่ากังวล บำเพ็ญตน เยี่ยงอาทิตย์ เป็นนิจเอ่ย